เอาสวัสดีครับ วันนี้สวนล่ำซำศุภโชคนะครับ จะพามาดูดอกบัวสวรรค์นะครับ นี่คือดอกบัวสวรรค์ครับ สวยงามดอกเป็นสีชมพูอมขาว ขาวอมชมพูนะครับ สวยมากครับดอกบัวสวรรค์เป็นไม้ยืนต้นนะครับ ตัวนี้ก็ล้อมแล้วครับ เป็นไม้ทรงพุ่มนะครับ ตัดแต่งแล้วมันจะเป็นพุ่ม และดอกเขาสวยงามมากครับ เวลาออกดอกออกเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าฤดูกาลที่เขาออกจริง ๆ นั้นออกเยอะครับ มันจะเป็นพุ่มเหมือนดอกบัวเลยทีเดียว สวยครับ แต่พุ่มใหญ่ๆเขาจะออกบานตูมเรียงกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่สวยงามอีกต้นหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าบัวสวรรค์ดอกบัวสวรรค์ครับ เหมือนดอกบัวจริง ๆ นะครับ เหมือนดอกบัวจริง ๆ และสีสวยมากครับ วันนี้พอดีเดินมาเจอว่ามันออกดอก ธรรมดาเดี๋ยวปลายฝนเนี่ยครับเดี๋ยวมันออกให้ดูนะครับ เต็มต้นเลยนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามสวยงามครับ ดอกบัวสวรรค์ครับ ดอกบัวสวรรค์